เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่กับ Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสามจุดหนึ่ง นะครับ คราวนี้เรามาเล่นใน เอส จี เจ็ดสิบเจ็ด ที่เปิดใหม่นะครับ เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ กับการต่อสู้ที่ Hunger Game ผมเป็นผู้เหลือรอด เหลือรอดอีกกี่คนผมยังไม่รู้ แต่ที่รู้ๆผมคิวไปสอง ลองมันดังแต๊กแต๊กแต๊กอะโจโจ ลองเดี๋ยวครับ ตั้งตา ผมยึดเนี่ย ผมยึดตรงกลางคนเดียว <coughs> เรียกว่าเสี้ยวนะเสี้ยววินาทีเกือบจะโดนยึด แต่ก็รอดมาได้ ห้า สี่ สวม หนึ่ง ปิ้ง โอ้โหเหี้ย อย่าเล่นกู อย่าเล่นกู โอ้ยเหี้ย เอากันดิ เอากันดิ เอา เอากันง่ายนะเออ ฟาด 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 เอาดิ บวกดิ ชุดทองเหรอ ชุดทองเหรอ เอ้ย เอ้ยเหี้ย อีอีอีโอ้เย่ชนะ ว้าว ว้าว ชอบวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ